สวัสดีครับ อ่ะ มีเกิดการชนพัดลมกันเกิดขึ้น วันนี้ก็มีกีตาร์มาให้ดูอีกทีหนึ่งไม่ใช่อีกทีละอีกครั้งหนึ่งก็นี่ soft case สวยๆข้างนอกนี่เป็นผ้าเหมือนกระเป๋า เป้ฮะ กระเป๋าเป้เลย แล้วก็คือมันเป็นผ้าอย่างดีเลย เหมือน กระเป๋าทหารนะฮะ ผ้าแบบนั้นเลย เปิดมาข้างในป้าบ เป็นหุ้มฟองน้ำนุ่มๆ แล้วก็เป็น อะไรผ้าที่ มีความนุ่มๆอ่ะ กีตาร์ไม่เป็นรอยแน่นอน มาเคสโยนทิ้งไป เป็นนี่ วีล่า สวยงาม ซึ่งเป็นตัว กระจิกจิ๋วหน้าอาไปเที่ยวเหลือเกิน แต่ว่าเสียงไม่จิ๋วแน่นอน อ่ะ เป็นรุ่น mini camper เป็นชื่อรุ่นว่า MC K O A ขีด E เอาอีกทีนะฮะ MC ขีด K O A ขีด E ครั้งก่อนก็เรียกชื่อ มาตินตัวที่แล้ว ชื่อยาวๆเรียกผิดเรียกถูก อันนี้ไม่ถูกไม่ไม่ผิดละไม่ใช่ไม่ถูกไม่ผิด อ่ะ โอเคเราสเปคกันก่อนพี่น้อง ไม้หน้าเป็น Top Solid Koa โอ้โห เป็นลายที่อลังช่างอรชร โคตรงาม ดูสิ แล้วก็คือเขาเคลือบมาเงาวับเลยฮะ ไม่รู้เขา ขัดกันยังไงคือมองไปเงี้ยคือ สะท้อนเป็นกระจกกันเลย ข้าง ข้างกับหลังก็เป็นโคอะฮะ แต่เป็นเคลือบแบบด้านเนาะ เคลือบด้าน เป็นเคลือบ satin finish เคลือบด้าน คอ เป็นมะฮอกกานีครับ ก็เป็นเคลือบด้านเช่นกัน อ่ะ ให้ดูลูกบิดก่อน ลูกบิดนี่เป็น open gear ฮะ ก็คือหมุนแน่นมาก จูนดี คำว่าแน่นไม่ใช่หมายถึงว่ามัน มันมันฝืดนะฮะ คือมันลื่นนะ แต่ว่ามันหมุน มันไม่มีความก้องแก๊ง มันหมุนแน่นแล้วก็ขึ้น จูนสายขึ้นตามมือเลย โอ้โคตรดีของเขาให้มา fingerboard กับ bridge ก็เป็น rosewood ครับ อ่า หมุดนี่เป็นไม้เนาะ ราคา ขนาดนี้เขาก็ให้ไม้มา เป็นไม้ ebony เนาะ ไม้ ถือว่าทำมาดี inlay inlay ก็เป็น abalone เช่นเดียวกับ rosette ผมผมไม่เรียก rosette ผมเรียกขอบซาโฮ <laughs> อันนี้ก็เป็น abalone ครับ แต่ไม่ใช่ abalone ที่แบบว่าลายโหดราคาแพงอะไรเนาะ ก็เป็นแบบ แต่ก็เป็น abalone อะ เช่นเดียวกับโลโก้ก็เป็น abalone เหมือนกัน สวยงาม แล้วก็ คอมันเป็นมะฮอกกานีใช่ไหม แล้วก็แปะหน้าด้วย ไอ้นี่อีกทีหนึ่ง อ่า rosewood แปะหน้าด้วย rosewood เป็น veneer rosewood nut กับ saddle เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นูโบนปะ ที่มันเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ทำคล้ายๆกระดูกอะแต่เป็นสีดำอะ ไม่แน่ใจว่ามันให้ความลื่น กว่ากระดูกปกติหรือเปล่านะเวลาจูนสายแต่ถ้าถ้าที่จูนสายดูคือ มันไหลตาม ไหลตามนัดได้ดีมากเลยไม่มีเสียงเอี๊ยดอัดเลยนะ โอเคมาชมงานเฟดกันงานเฟดก็ทำมาเรียบร้อยดีครับ ขอบเฟดก็เก็บมาเนียนเฟดนี่ก็ใส่มากลมติ๊กเลย งานเฟดก็ถือว่าดีดี ดีในดีดีในระดับของราคาของมันอะ คือสามารถเล่นได้อย่างไม่มี ติดขัดอะไรเนาะ ไม่มี buzzing เลยแล้วก็ action ไม่ใช่ว่ามันสูงนะ action กำลังปกติของกีตาร์โปร่งเลย คอคอนี่เป็น shape C ครับ ถึงจะกีตาร์มันตัวจะเล็กเนาะแต่ว่า คอเนี่ยคือทำมาได้ถนัดมือเลย จับได้กระชับดี ไม่ว่าจะเป็นคอร์ดที่เราจะ เอื้อมเอามานิ้วโป้งมา บล็อกสายอย่างคอร์ด D เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายไม่มี ติดขัดอะไรเนาะส่วนสันของตรงเนี้ยมันก็คือ มันทำมาเป็น shape C ใช่ไหมมันมันทำมารับกับ นิ้วโป้งอย่างดีเลยมันไม่ได้แบบมีการ เขาเรียกว่าอะไรขัดกับนิ้วโป้งอ่ะมันสามารถบล็อกสายที่ไม่ได้เล่นได้อย่างสบาย นะ สุดยอด ให้ดูรอบตัวอีกทีหนึ่งครับ กีตาร์ตัวนี้บอกได้เลยว่า เป็นมือสอง ที่อายุห้าวันคนขายนี่คือแบบสุดจริงๆเลยซื้อมาห้าวันขายเลย มือหนึ่งครับอยู่ที่ราคา เก้าพันหกร้อย บาท ราคาร้านเต่าแดงเนาะ เนี่ยมีสติกเกอร์เต่าแดงมาด้วย ก็คือเป็นวีล่าหนึ่งตัวที่ ให้สเปคมาโคตรโหด เป็นไซส์เล็กที่เอาไปเที่ยวได้สบายโอเคมาฟังเสียงตีคอร์ดกันครับพี่น้อง ลุย อืม เสียงตีคอร์ดก็ถือว่าใช้ได้เลยคือเสียงนี่โปร่งเปิดใสกริ้งเลย เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ เสียงนี้ไม่ธรรมดา คือ character สายเบสเนี่ยจะคือด้วยทรงมันเป็น ทรงเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะแบบเป็น โอ เอ็ม เหมือนเป็น โอ เอ็ม หรือ จี เอ นะทรงแบบเนี้ย จี เอ
มินิ
มันมันแค่
ทรงทรงเหมือน จี เอส มินิ
เออทรงเหมือน จี เอส mini มัน
เท่ากัน
มันจะออกเป็นแนวไม่ใช่ โอ เอ็ม อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่ จี เอ มันจะออกไปคล้ายๆก้ำกึ่ง จี เอ คือมันจะให้เสียง balance เสียงที่ดีแต่มัน character สายเบสตัวนี้คือจะจะ drop ๆหน่อยสู้เสียงของ สายหนึ่งสายสองสายสามไม่ได้นะ ที่มันจะให้ความคมชัดของเสียงแหลมที่พุ่งดี แต่ก็คือกีตาร์ทรงเนี้ยเขาไม่เน้นเบสเขาไม่เน้นเบสกันอยู่แล้วฮะ เพราะว่าด้วยขนาด body มันอะมันให้เบสที่ขนาดนั้นไม่ได้เนาะ มันก็อาจจะต้องชดเชยด้วยการใส่สายใหญ่ๆ สายหก ใหญ่ๆ หรือไม่ก็สายชุดเบอร์สิบสองเนี้ยเนาะ เพื่อจะเพิ่มขนาดเบสของมันเนาะ แต่ก็คือ ด้วยความเด่นของมันในเรื่องสายเสียงแหลมเนี่ย มันให้เสียงแหลมที่คมชัดมาก แบบปลาย ปลายเสียงแหลมนี่คือพุ่งดีเหลือเกิน balance เสียงก็คือฮะ ก็คือเสียงแหลมนำเนาะ ไม่ใช่เป็น แนว balance เสียงเหมือนทรง จี เอ ถามว่ามันมีเบสไหมมันมีแน่นอนเบสมันมีมี แต่คือมันไม่ได้โดดเด่นเรื่องเบสเนาะทรงแบบเนี้ย แต่มันก็สามารถตีคอร์ดได้สนุกอะ มา มาฟังโซโล่เลย ผมว่าถ้าโซโล่นี่คือมันจะต้องเด่นแน่นอน อืม เสียงหัวโน้ตชัดมากครับ แล้วก็ sustain นี่คือเมื่อเทียบกับขนาด body แล้วคือว่าทำมาได้อย่างกลมกล่อม คือก็ ไม่ใช่แบบว่า sustain ยาวจนเหมือนตัว body ใหญ่ๆเนาะ แต่ก็คือทำได้ในทำได้ดีอ่ะในขนาดตัวของมันอะ ถ้าเป็นเกาลองผมจะลองเกาให้ดูนะ เกาก็ถือว่าทำได้ ค่อนข้างน่าพอใจเนาะคือมันก็ ด้วยความถ้าเล่นเป็นเกาอ่ะมันจะต้องแบบใช้เบสเดินเป็นตัวนำเนาะเดินเป็นตัวนำคอร์ด คือแต่ว่าอันเนี้ยเบสมันไม่ได้โดดเด่นเนาะมันก็เลยทำให้เสียงมันค่อนข้างจะแห้งๆมีแต่เสียงแหลมเนาะ แต่กีตาร์ทรงเนี้ยเขาไม่ค่อยมาเกาหรอก ส่วนมากจะพกไปเที่ยวแล้วก็ตีคอร์ดกันทั้งนั้นนะฮะ แต่คือถ้าตีคอร์ดนี้อร่อยมากบอกเลย คือเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินกับเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยคนละเสียงกันแน่นอน คือตัวจริงเนี่ยคือเสียงไม่ธรรมดาบอกเลย Taylor จี เอส mini มีหนาวบอกเลย มีหนาวหนาวหนาวร้อนๆอ่ะ แต่ก็คือก็อาจจะไม่ถึงขั้นเอาไปเทียบชั้นเทียบเชิงก็ได้เนาะ แต่คือก็ถามว่าสามารถทำได้ดีอ่ะ เอาไปเที่ยวพกใส่ท้ายรถไป ผมว่านี่คือเป็นกีตาร์อีกหนึ่งตัวที่เด็ดเลย ด้วยสีก็สวยเนาะ เป็นให้สเปคมาก็โหด ไม่น่าเชื่อว่าแบรนด์น้องใหม่ไม่เชิงใหม่หรอก แต่แต่ก็จะทำได้ดีขนาดนี้ เรื่องติก็จะมีอยู่ ถ้าจะติก็นี่แหละ มันน่าจะมี pickguard หน่อยนะ คือถ้าเป็นคนแบบรักกีตาร์แล้วต้องใช้ pick เงี้ย ดีดไปก็อาจจะมีโอกาสที่จะต้องขูด ขูดไม้หน้าเนาะ แบบไอ้พวกที่สารเคลือบที่เขาเคลือบมา มันก็อาจจะทำด้วยความมันเคลือบเงามาครับ พอมันโดน pick บ่อยๆ มันอาจจะทำแบบให้เป็นรอยง่าย เป็นรอยขนแมว เป็นรอยขีดอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้มันขัดใจของคนรักกีตาร์เนาะ แต่ถ้าแบบซื้อไปสำหรับไปใช้งานไปดีดจริงๆเนี่ย เป็นรอยช่างมัน อันนี้คือก็ไม่ซีเรียส แต่เขาผมเคยดูคลิปคลิปหนึ่งของฝรั่งเขาเปรียบเทียบระหว่างกีตาร์ที่มี pickguard กับไม่มี เขาบอกว่าเสียงมันต่างกัน แต่ผมฟังก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ มันต่างกันหรือเปล่า แต่ด้วยด้วยพอมันมี pickguard มันทำให้เรารู้สึกสบายใจว่าเออ อย่างน้อยอ่ะกีตาร์เราจะไม่เป็นรอย pick แต่สุดท้ายแล้วเวลา pickguard เป็นรอย เราจะแกะเปลี่ยน pickguard สรุปสรุปแล้วมันก็ไม้หน้ามันก็เสียอยู่ดีฮะ เพราะว่าสีสีที่อยู่ใต้ pickguard กับสีที่อยู่ข้างนอกอ่ะสีก็ต่างกันชัดเจนยังไงก็ มีผลต่อจิตใจมากกว่าการใช้งานมากกว่าฮะ ก็คือกีตาร์เราใช้ซื้อไปใช้งานเนาะดีดก็ จะเป็นรอยก็ปล่อยมัน แต่นี่แหละ มันเป็นเรื่องไม่ใช่เชิงข้อติหรอกเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเนาะของคนที่จะเลือกซื้อ โอเค ถ้าอยากได้ยินเสียงของมันชัดเจนว่าโทนเสียงเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงก็ลองแนะนำไปที่ร้านนะเพราะว่าเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินกับเสียงที่ผมได้ยินมันคนละเสียงกันแน่นอน อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปเนาะมันมีปัจจัยหลายอย่างในการบันทึกเสียง ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ